เออนี่ดูล่ะ
บ่กล้าดอกจะให้เพิ่นกินกันเล่นซะ
ไปดูสิลูกไปดู ไปดู เห็นมันนะ เห็นเปล่า
มาได้ยังไงมาดู
อ้าว คนนี้มาอีกแล้ว มาตอนค่ำอีกแล้ว
ความสุขของเด็ก
อืม
ๆ ความสุขของเด็กๆทางนี้บักกูด
อืม
คอยขันมานี่คอยก็คำนี่แหละวะ
<laughs>
ขันมาหาหมูหาหมูคอย
เอาสิล่ะได้คุยกันมันสิเพลินนะ <laughs> ความชุลมุนวุ่นวายค่ะมาแรงมาเพื่อนๆจ๋า มาฟังบรรยากาศมาชมบรรยากาศนำกัน
ว่าจะตาย
เอา อันนั้นคือ แมวหรือเปล่าน่ะโอ้แมว <laughs> โอ้เขาแอบเขาแอบ
ทำหัวใจใหญ่เลย
เอาเอาเอาลูกข่อย
พ่อเขาไปเห็น มีได้ใหญ่เนาะ เอามาเห็นไหมล่ะ ตัวใหญ่
อืมเขาร้อนกลางวันร้อนมาก
หรือว่าแม่มันเหยียบเราที่ เนื้อน่ะเดี๋ยวเราเราคงสิมาแหละข่อยว่า
ไม่ไม่เหยียบหรอกค่ะ ร้อน
มาเอาแหละ
ไม่ได้กินน้ำมันมีน้ำกินมีคนเอามาเอาน้ำใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเราคงสิมาเอาแหละเห็นนะใบว่าเดี๋ยวไปจะข้าวเพิ่นว่าเดี๋ยวสิมาเอาแหละข่อยว่า อากาศมันร้อน ไม่เป็นไร หมากัด อ้วนอ้วนยาย
ไม่หรอกค่ะ เขาร้อนกลางวันน่ะแดดแดดร้อนมากแล้วก็ หิวน้ำอะไรประมาณนี้ขาดน้ำ
มันจะเตี้ยแล้วมันบ่อมันลึก
อืม โอ้ <laughs>
เออมาให้แล้วเอาไปโหลด
ร้านค้ายังมาปิดตัวนี่ ทำละ ทำแล้วทำแล้วเพื่อนๆจ้ากลับบ้านกลับบ้าน
แม่นตั้งหลายได้หลายโลอยู่เด้อยาย
ชุลมุนวุ่นวายกัน หมูหมูห่อน หมูหน่อยห่อน
ตอนแรกกินหยัง
ตาย
เฮ็ดกับข้าวทายอยู่เนี่ย
ตัวหนึ่ง ของเว้นแดดแห้งหลาย แดดแรงมากๆเลย
เดี๋ยวสิย่างไว้ให้กินนั่นล่ะ
มันมีคนเปิดน้ำ ไม่ได้เปิดไม่ได้มาแล้วยายหลงไปเห็นงานเนาะหมูตะมาบางคำ
เห็นน้องๆเขาว่าเขาเฮ็ดอันกุ้งแช่น้ำปลามาว่า
มีคนอยู่
แม่น นี่นี่ปะเนี่ยเขียวเราซื้อตับไก่มาสิผัดดอกหอมบ่
อืม
ไปสิผัดกะเพรา อ๋อใหญ่ใหญ่ไหม อ่าตัวใหญ่ใหญ่เลยตัวโตน้อย ตัวเมียอีกต่างหาก มื้ออื่นบ่ได้ขายยายว่าสิพักจักหวานก่อน บ่ไหว เออ ระบายแล้วคงบอกแล้วล่ะข่อยว่า
กลับบ้านกลับบ้าน ก็เจ้า โอ้ยฮ้อนฮ้อนอีหลีบ่มีลมเลย ลมบ่มีพอเน็ต ฮ้อน ฮ้อนจั่งใดเนาะ แต่เราก็พอแรงอยู่ กินน้ำอยู่เบิดมื้อ อันนี้บ่มีคนออกมาเอาน้ำให้เลาเนาะ ฮ้อน